วิธีทำให้ถึงอรหันต์สั้นที่สุดง่ายที่สุด คำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เวลานั้นองค์สมเด็จพระทศพล เสด็จมาพอดี ทรงประทับยืนอยู่เหนือศีรษะด้านหน้า มีแสงสว่างมากแล้วท่านตรัสบอกว่า คุณ คนที่ปฏิบัติอยู่แล้วทั้งหมดนี้กำลังใหญ่ คือเข้าถึงนิพพานทุกคน แต่ทว่าเพื่อความไม่ประมาท ให้เขาทำอย่างนี้ วันหนึ่งจะใช้เวลาไหนก็ได้ เวลาที่ใจสบาย ถ้าเวลาอื่นมันติดงาน ก็เอาเวลานอน นอนก่อนจะหลับหรือว่าตื่นใหม่ๆ ใจสบาย เอาจิตใจจับจิตถึงท่าน ถ้าบุคคลใด ไม่ได้ทิพย์จักษุญาณ ก็นึกภาพเอาเอง กำหนดภาพ พระพุทธเจ้า หรือพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ให้เป็นประกาย บังคับจิต ถ้าเห็นเป็นสีเหลือง ก็บังคับให้เห็นเป็นสีแก้ว ทำอยู่อย่างนี้ ไม่กี่วันหรอกก็เป็น ให้จิตมันเป็นฌาน ถ้านึกถึงเมื่อไร ก็เห็นพระพุทธเจ้าเป็นสีแก้วเป็นประกายทุกวัน องค์สมเด็จพระทรงธรรมท่านบอกว่า ถ้าเขาทำอย่างนี้นะ ได้ทุกวันอย่าได้ขาด วันหนึ่ง ใช้เวลา สองถึงสาม นาทีก็ไม่เป็นไร ไม่จำกัดเวลาว่า จะใช้เวลานานหรือเวลาเร็ว ถ้าเขาทำอย่างนี้ได้ทุกวันแล้ว ก็ส่งอารมณ์ตามที่บอกไว้ คือ หนึ่ง นึกถึงความตายไว้ อย่าประมาทในชีวิต สอง เคารพในพระรัตนตรัย สาม ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ สี่ จิตหวังพระนิพพานอย่างเดียว ท่านบอกว่าเป็นอย่างนี้ล่ะก็ ถ้าก่อนอายุไขของเขาเจ็ดวัน ท่านกำหนดให้เลยนะ ว่าก่อนอายุไขอีกเจ็ดวันต้องตายแน่อยู่ไม่ได้ ตอนนั้นกระแสจิตของเขา จะเห็นภาพในอากาศเต็มจักรวาล ทั้งพระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ก็ดี เทวดาก็ดี พรหมก็ดี แพรวพราวไปหมด และก็หลังจากนั้นไป เมื่อกำลังใจของตนจะพ้นกำหนดในการทรงสังขาร สมเด็จพระพิชิตมารบอกว่า จะเข้าถึงอรหัตผลทันที โอวาทธรรมหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี จากหนังสือคำสอน หลวงพ่อวัดท่าซุง สมเด็จองค์ปฐม ทรงตรัสสอนปฏิณกธรรมไว้ มีความหมายสำคัญดังนี้ ปัญหาใดๆ ถ้าหากไม่เกินวิสัยในกฎของกรรม ให้ขอบารมีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ย่อมขจัดปัดเป่าแก้ไขได้ พุทธคุณคือคุณของผู้รู้ อันหมายถึงพระตถาคตเจ้า เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ดังนั้นบุคคลใด ไม่ลืมพุทธคุณ ก็พึงกระทำตามให้ถึง ซึ่งพุทธคุณ ด้วยธรรมคุณ คุณของพระธรรม อันหมายถึง ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นั่นแหละ บุคคลผู้ปฏิบัติถึง ซึ่งพุทธคุณและธรรมคุณอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ด้วยกำลังใจเต็ม ก็ได้ชื่อว่า ถึงซึ่งสังฆคุณในสี่ระดับ คือพระโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ คุณทั้งสามประการของพระรัตนตรัย ในบวรพุทธศาสนานี้ ผู้ใดถึงแล้ว ผู้นั้นย่อมมีความสุข และจักสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งเข้าถึง ซึ่งแดนเอกันตบรมสุข คือพระนิพพานเป็นที่ไปนั่นแหละ ให้มองดูจิตดูกายของตนนั่นแหละเป็นสำคัญ ถ้ามุ่งต้องการปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้จริง อย่าเพ่งโทษในจริยาของผู้อื่น ให้เห็นความร้อนในจิตของตนให้มาก และเห็นโทษของความร้อนในจิตนั้น ก็จักปฏิบัติฝึกจิตของตน ให้พ้นไปจากความเดือดร้อนในที่สุด